สวัสดีครับทุกคนผมเบาดอกขอนผือครับพี่น้องไม่นี่ผมรีพาเบืองกันพิธีการดำเบี้ยวเประเทศครับผมอยู่ประเทศอิตาเลครับอยู่ภาคใต้ครับผมพี่น้องอยู่ภาคใต้ของประเทศอิราเลครับผมปานดำน้าอยู่เมียงไทยเขาเร้อพี่น้องก้มดำครับนี่ครับผมส่วนแปลงนี้กับประมาณสิบไร่เลยครับพี่น้องดำโซ่ขี้เลี้ยวพี่น้องเอ้เครื่องมือพวกหล่ะครับผม แต่ว่ายู่นี่มีแรงงานแรงงานไทยก็อยู่ประมาณ16คนหรอครับพี่น้องแต่ว่าส6คนก็ใส้เวลาดำประมาณครึ่งมืดหรือครับพี่น้องส่วนขีได้ตะละล่องครับผมก้มดำครับปวดหลังปวดเอวครับพี่น้องอันไผ่ยังประเทศงานประเทศอิราเอลส่วนักเขียเทศกับเบิรองอเดอร์ครับผมวิธีการดำเบีย้ยอยู่ประเทศอิราลครับผมเปียบักเขียเทศครับส่วนขีดได้ตะละล่องครับผม ช่วงนี้เขาแก้ผมกเลิปูบ huh, so in ักเขี่ยเทศนาห้อนเหรอครับพี่น้องเพราะว่าบักเขี่ยเทศมันบักเขี่ยเทศหนาหนาวมันใกล้ขีเบิดแล้วครับผมเพราะว่ามันจะเขาฤดูกาลหนาห้อนแล้วครับพี่น้องมาครับมาเบิ้งกันครับผมว่ากับเจ้าดำเบี้ยวเขี่ยเทศนั่นเอครับผมดำเบี้ยวเขียครับพี่น้องดำเบี้ยวเขียะร่างผูหิงหูมาไม่ดีหรือมึงให้เนี่ยมาละไม่ให้เนี่งโอ้ปัดดำน้าแล้ววะ พูดนะจบัจบ,จบเลย,อเลยโอ้เบิ่งหนึ่งพี่น้อยเห็นไหมอิสเดียวกันเลยพุดนะครับผมจะจด,ดำน้ำแข่งกันโอ้จอบัจบจบับจับเลยวะเป็นแต่ปวดหลังเวยปวดหลังว่าขนาดพูดนะพี่น้าพูลดลด <laughs> โอ้ค้องเด้ไห ักกันฮะักหรโอ้พี่น้องไอ้ป่าดำนาพู้มีอะไรม่อะไรเออแล้วนะโอ้ยเหนบอไไหลังโอวโอ้ป่าดำนาข้างเอกเจ้าเนาะโอ้หุวหน้าไม่รด้พี่น้องเลยมาเห็นมาตุกเกินปรยเทนเลยนะครับ ประสบการณ์ซี่ปีเขาฮาปีแล้วนี่บาระใบไงครับผมเนี่ยครับเบื้องบาระใบไงครับเป็นอิสอนวิธีทำการตำบิ้ตำเบี้ยวเขียมาเด้อพี่น้องเนี่ยครับผมเบื้องบาระใบเราดั่เด้อพี่น้องเลยเนี่ยเนี่ยครับไอ้มากับเบื้องเราครับดั่เบี้ยวเขี่ยสิเหรอครับผมตาแห้งก็ได้หลายเนี่ยครับตาแห้งก็ได้หลายกว่ามูือ ข้าเห็ก็ได้หลายกระมูพี่น้องเนี่ยบรรละไบแล้วอะ่ะโ,โ,โอ้พูดน,นะครับผมแบงกันดำคือคนละฟังครับพี่น้อง <c ười> น,น,นี่น่ครับผมเบิกงลพูดน,นะครับดำคนเรฟัง,อองน,น,น,นี่น้องไม้ครับน้องไม้เอ้มาเด็กมือไหนมาได้สีวัน้ะครับผม เหงานจากมือเราบาระใบคือมือเรครับผมนี่ครับน้องไม่มาไหมครับมาได้ซีมือเราวะโอ้ปลดดน้ำ่เอ้ยไม่าดนนี่ะตีงานบเขียหลังวดหลังล้ดเบียเนาะดเบี้ยวดหลังเกือบเบดเด้นิพุ่น้องครับน้องวดหลังปรเดียวครับซอยดําเล้วพี่น้องเอ้ยจีนานะครับผมานหนึครับพากระดัาล้วกันพี่น้อง โอ้ปั่นดับน้ำพี่น้องปวดดับน้าปนหลังลร้ายเมียไรดับเบีย้ยเขียวไหมครับโอ้บาระบายแสงคนสัมเบียร์เลยวะาดับแข้่คนสัมเบียร์นะโอ้บาระบายบ่อยแสงเลยครับพี่น้องแสงคนสัมเบียร์เลยครับคน,คนไทยกับคนประเทศเอออย่างว่าเคนตเนียเปล่าวะเอาสุดปลายนั่นบอก เพียน้อยครในคนเช่นตเนียครับผมนมาไหมครับดพิ่งบุกเคยดดำบมกเทียครับพี่น้องนะครับันก็ค่อยดำดำบบเรี้ยวไปไหนล้วครับผมว่าคนไหมครับ หนแล้วครับแผนมาเฮ็เทงานประเทศอีซิอูส่วนแก่เทียกไอ้ดำเบีย้ยสิเหรอครับพี่น้องเวนลาดำเบีย้ยกับปวดหลังพี่น้องเอ้ยวยื่อได้เง,งินเขาตละลบาดครับผมใน้ม้อะไรกับทุอนเอาสัวครับผม นะครับพากันเมย์ไหลละโอ้พี่น้องเอ้ยเมย์ไหลแล้วครับผมหน้าดำํำเครียดแล้วครับกุ้มไหลปวดหลังดับเลียบเขียกอะไยปลาซอมเมย์ด้วยออครับพิ่นพาซอมเมย์แล้วครับบัดเนยนุ่งร้รรพี่น้องเอ้คุณนะครับพากันซอมเมย์เขเละแก่แล้วปลาด,ดำนะปวดหลังไหลเนี่ยครับพี่น้องแถวไปแถวมัน ปวดหลังครับเพราะว่าเบีย้ยมันต้นตําเลยพี่น้องนี่ครับผมชีวิตแรงงานไทยอยู่อิสราเอลโย่ก็ทำทิพจินตะจวันทิพจินปู้ที่มันฟิ่งเลยครับเพิ่งแช่งกันพื่อนอะโอ้จอบจบจบจบเลยอาคือไวเลยหัวหน้า,นาพื่อนอะสุดลองปัดเลยวะ โอ้เจ да ็งเจ็งเจ็งปิดหลังปะครับเนี่ยโอ้ยโอ้เมียเมียเมยเปิดหลังคนเดียววะป่านดำน้ำอยูบ้านเหรอโอ้พี่น้องปั่านดำให้ดำน้ำอยู่บ้านเราเลยครับผม ดำมะเขือเทศดู่อีสเดียวเด้อะใคไม่เห็นง้างมะเขีอเทศกันบ้างอ่ะเนอพี่น้องเอ้ยเวลาครับสอนมะเขีอเทศแนวกองได้ไหมล่ะฮะดำเบี้ยครับดำเบี้ยโอ้โหสร้างคอนเทนต์พอดีเลยเออดำเบี้ยมะเขือพี่น้องปวดหลังปวดนิ้วจังดำหน้าวันท้าเหรอครับดำหน้าแล้วเนาะหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินเออ คแน่แต่เวทมันตกดินแล้วแดอด,ดอด้อนแล้วใครอยู่แดด้อนี่ว่าจะบ้าแบาบโอ้ปดวปดแอวปดวดแอวปวดแอลนีนน่พี่น้องโอ้ปดว <c oughs> ออดแอลไรทำไมปวดแอวพี่น้องปวดแอวอ้อนหมด <c oughs> อ้อนหมดอ้อนหมดดิ <c oughs> มือมือถามเศร้าดิโอ้ยเมียอะไรไม่น้องเมียอะไเห็นล้มเลยดิอีกสองตัวสู้วะสู้บดิโอ้ยไม่ไม่น้องอัอนอะไรแล้เลยเนี่ยครับพี่น้องหาจังดําเล้วนะครับผมเป็นแถวเป็นแถวสิหรือครับเนี่ยครับเบี้ยปากเขียดเทศนาห้อนครับพี่น้องที่ดําเล้วแล้วครับผม เสียบเสียกเดียวแล้วก็ดำซิเลยครับพี่น้องนี่ครับส่วはは like. สนนี้ก็ประมาณสิบไร่เลยครับผมนี่คร <zw> <acak> ับเบี <whis> <sound> ้ยไปแข่งเท่กันเลยครับผมปลูกเป็นแถวเป็นแถวซิเลยครับพี่น้องเวลามันย์กับหยีพันตามเสียกันเลยครับผมพันตามเสียกให้มันขึ้นตามเสียกันเลยครับพี่น้องนี่ครับผมนี่ครับพี่น้องปลูกกับปูกเป็นแถวซิเลยครับผมนี่ครับ ตัวเบี้ยบักขิเอท์เหมันกับต้นใบใหญ่เด้อครับพี่น้องนี่ครับต้นน้อยๆนึงครับผมก็คือเบี้ยก้าดำให้ดำนาบ้านเฮาเหรอครับนี่ครับปลูกหางแล้วครับพี่น้องนี่ครับผมวันนี้เขาแก้ผมกับเพิ่นกับเปิดหน้ามาให้บักขีิเอท์แล้วครับนี่ครับเออเปิดหน้าบักขีิเอท์เพราะว่าปลูกมันหางแล้วไหมครับผม เนี่ยเลี้ยงมากกับเปิดน้าให้มันครับพี่น้องเนี่ยครับมันก็หยุดลงมสิแล้วครับผมเนี่ยครับพี่น้องน้าก็ที่หยุดลงครับปลูกเพิ่งหางแล้ามายครับผมถ้าใครปลูกเขียดเทศดเมืองไทยเขาก็เฮ็ดตามเด้อครับผมเนี่ยครับเพื่อนก็เปิดน้ำหยุดให้มันหยุด ลูกต้นมะเขือเทศครับผมครับผมว่นไงว่าันปลูกหางแล้วไหมครับพี่น้องนี่ครับย้ำมาแล้งมากกับเปิดน้ำให้มันนะครับผมเพราะว่ามันฉีบปุ๋ยไต่ครับพี่น้องเพราะว่ามะเขือเทศปลูกไม่ครับผมเนี่ยครับพี่น้องมะเขือเทศเบี้ยมันก็คือเบี้ยกล้าบรนเทาเหรอครับผมมันก็ ตัวกําลังดั่ดีครับพี่น้องถ้าถือน้าถือปุย๋ยมันก็นทีใหญ่เร็วครับนะครับมันก็นทิงามครับผมเนี่ยครับโอ้ด่าหางแล้วพี่น้องเอ้ยอดาวมาเขียดเทศอีประเทศอสิสร่เดีเยวครับผมดั่เบี้ยครับส่วนแปลงน,นี้ก็ปรวันสิบไร่แล้วครับผมดั่มครื่องมือเลยพี่น้องคนณสิบหกคนครับนี่แหละครับหางแล้วพี่น้องเอ้ย ปวดหลังปวดเอวคุณแม่งอยูน่นี่ย่านได้กินยายอยู่ค,ยครับพี่นอ้องปวดหลังไรครับพี่นอ้องนะครับผมไปยิม้างไอ้เพื่อเด้อตกสวนมสวมประเทศอยู่ภาคใต้ครับผมที่ภาคใต้นี่นมีสวนมประเทศพี่นอ้องเอ้ยนี่ครับเบี้ยม,มื่ก,กี้เลยเตะกระจานที่ไรค,ครับพี่น้องนะครับ คนสิบหกคนครับผมห้ากันดำหางแล้ว <c oughs> นะครับ